สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวแปลงทุเรียนของพี่ชัดพงศ์นะคะ อยู่ตำบลไสไทยหมู่ไหนนะคะพี่จิน
หมู่4ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแปลงพี่ชัดพงศ์ทุเรียน หล่นบ้างหรือยังคะ
ไปเลยค่ะนะคะ เรากำลังจะเดินไปหาทุเรียนกันค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีทุเรียนบ้านหล่นหรือยังนะคะ น้องเกดเห็นบ้างหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
ต้นแรกผ่านไปนะคะ เป็นไงคะน้องเกดเจอไหมคะ
ไม่เจอเลยค่ะ สงสัยว่าเจ้าของสวนเก็บหมดแล้วค่ะเมื่อเช้า <laughs>
ค่ะ เป็นไงคะน้องเกด
เจอทุเรียนแล้วค่ะ2 ลูก
โอ้ แป๊บนึงนะคะ
อันนี้น่าจะลงเรือจากที่เจ้าของสวนเก็บเมื่อเช้านะคะ เกน่าจะไม่เห็นนะคะ
ทุเรียนพื้นบ้านเดี๋ยวยกมาก่อนค่ะยกมาก่อน ลักษณะของทุเรียนพื้นบ้านมีความพิเศษตรงไหนคะ เราไม่ต้องตัด เรา
ใช่ค่ะรอให้มันหล่นนะคะ
รอให้มันหล่นนะ
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้สวนทุเรียนต้องชิมอำเภอเมืองกระบี่นะคะ เรามาเยี่ยมชมสวนทุเรียนของพี่ชัดพงศ์นะคะ อยู่ตำบลไสไทยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีความรู้สึกยินดีมากที่เจ้าหน้าที่เกษตร อำเภอได้มาเยี่ยมชมสวนทุเรียนนี้มีทุเรียน ที่อายุมาก หลายต้น
ของพี่ชัดพงษ์เนี่ยค่ะ ไอ้ต้นที่เด็ดที่สุดเลยค่ะ ที่พี่ชัดพงษ์คิดว่ามันดีเนื้อมันร้อยนะคะอันนี้คือชื่อตอนอะไรนะคะ
การได้รางวัลชมเชย บังลี
ชื่อตอนบังลี่นะคะ
ครับ ได้รางวัลชมเชย อ๋อครับเนี่ย ชื่อบังลี่ ชนะการประกวดมาเทวาจะต้องทำแบบนี้ เนี่ยมันไก่เกี้ยยากันนะ เมื่อไก่เกี้ยอ่าน
ไก่เกียร์นะคะ
ครับอันนี้
พอเก็บมาจากที่โน้นเราก็ทำมันนี้เลยนะคะเกียร์
ครับจ่าย นะขั้นตอนก่อนจะเอาไป จ่ายจำหน่าย
ค่ะ
ต้องทำ
รสชาติเป็นไงบ้างคะหัวหน้า
รสชาติหวานแล้วก็มัน
ใช้แต่เหงา
เรียบร้อยแล้วและข้าวทีนี้
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะว้าวเนื้อสีสวยมาก
ละเอียดมากเลยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย หวานมาก
ใช่ไม่รู้ต้นอะไรต้นขี้โดก
เนื้อละเอียด ตอนกีโด